สวัสดีค่ะกระหล่ำปีสวยๆจ้า มีกวางตุ้งสวยๆนะคะ แตงร้านสวยๆ มีมะเขือยาวด้วยจ้า มะเขือเปราะ แตงกวาสวยๆ หอมแขก หอมแขกกระเทียมหอมใหญ่นะคะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้าตีห้านะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วย สวยงามมากเลย ตีห้าครึ่งออกจากบ้านนะคะ ขายแถวกิ่งแก้วลาดกระบังค่ะ ใครอยากกินมาบ้านยายจำลองนะคะ จะให้เป็นของฝาก ให้เป็นของฝากนะคะ ใครอยากกินผักอะไรก็ดึงเอาดึงเอาเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ใครอยากกินอะไรก็ดึงเอาเลยค่ะ ถ้ามาบ้านถึงยายจำลองนะให้เป็นของฝากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆ ฝนก็ตกเด้อพี่น้อง หาคอนเทนต์อยู่เนี่ย ยุ่งก็หลายหลาย อันนี้หาทุ่มกว่าๆนะพี่น้อง ได้ก็หาแต่คอนเทนต์ตอนกลางคืนล่ะ เพราะว่าเขาก็แล้วพี่น้องเขาก็แล้วยายก็ทำแต่กะหล่ำละ อันมื้อนี้ลูกเต้าทำมาจากตลาดนี่จ้างคนงานมาจากตลาด ก็ร้อยเสือกเป็นพวงเป็นพวงมายัดใส่ในรถแน่นหม้อกอก มาหอดก็มามัดพี่น้อง ออกจากตลาด สี่โมงเช้าก็แล่นไปขายซะก่อน สามทุ่มจังเข้ามา อันใดสิขายมื้อนี้ก็ยัดไว้ในรถละแล่นหม้อกอก มาทำใหม่บัดนี้ อันร้อยเป็นพวงเป็นพวงมากก็ขายเงินเช้า งามคือเก่า เพราะว่าเราบ่ทันได้ต่อยได้ซูนมัน งามหมด ทุกอันนะพี่น้อง รถพุ่มพวงพร้อมบอกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ สิล่ะพี่น้อง ให้จำลองก็หาแต่คอนเทนต์นำรถสิไปหาไสล่ะเนาะบ่ได้ออกไปข้างนอกเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อผู้ชมก็ได้ คลิปผักนี่ล่ะมาใหม่เฮาก็มาใหม่คือเก่า ถ่ายอันนี้ก็ถ่ายเที่ยเดียว ลูกก็ไปขายหมดบ่รุ่นมาก็ถ่ายใหม่อีกมาทำใหม่ ก็คอยมาทำใหม่ก็มาถ่ายใหม่อีกพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ